สวัสดีค่ะ เพจสอนลูกง่ายๆสไตล์ปอยนะคะ แม่ปอยค่ะ ของป หนึ่ง เทอมสองนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องการดูเรื่องวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ แล้วก็การผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูก่อนว่าอักษรสูงกลางต่ำมีอะไรบ้างนะคะ ดูนะ อันนี้เป็นอักษรสูงนะคะ เราจะซูมเข้ามาใกล้ๆเนอะคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ตัวที่เข้มๆคือผอพึ่งฝอฝาถอถุงแบบนี้เนาะ แต่เราท่องให้เป็นจำได้ แล้วก็วาดรูปว่าผีอ่ะ ผีก็บินมาสูงๆถูกป่ะ บิน ไม่มีผีที่ไหนเดินนะ ผีต้องบินสิ บินสูงๆก็เลยเป็นอักษรสูงเห็นป่ะ แขวนถุงเอาไว้แล้วก็เอามาให้ฉัน อักษรกลางคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง บางคนจะพูดอย่างนี้ว่าไก่จิกเด็กตาย แล้วก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเด็กตายบนปากโอ่ง เพราะว่าดอนี่คือดอชดาเสียงดอเด็กเหมือนกัน เห็นไหมเสียงดอเหมือนกัน ตอปะตักคือเสียงตอเหมือนกัน คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ก็คือไก่นี่โหดร้ายจิกจนตายเลยค่ะ ตายบนปากโอ่ง เสร็จแล้วเป็นอักษรต่ำก็คืองูใหญ่นอนอยู่นะจริงๆต้องมีริม อันนี้คือทำไว้หลายปีแล้วแล้วลืม ริมวัดโมลีรีโลกนะคะ ก็เป็นอักษรต่ำ จะมีต่ำเดียวกับต่ำคู่ แต่ที่นี้ของป หนึ่งเอาแค่ต่ำแค่นี้ก็พอคืองู งูเลื้อยยังไงคะ งูเลื้อยติดดิน ติดดินเลยค่ะ เลยเป็นอักษรต่ำนะ แม่ปอยก็เลยเขียนมาเป็นแบบนี้ว่า ถ้าเป็นอักษรสูงก็เป็นผี ผีลอยมาสูงสูง เวลาเราท่องเราก็ไม่รู้นี่ว่าเราจะท่องอันไหน ถ้าเป็นเด็กอะเด็กไม่รู้จะท่องอันไหนรู้ว่าเป็นผี เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นคำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางไก่ก็อยู่ตรงกลาง โอเคป่ะ ต่ำก็คืองูคลานมาต่ำๆ ถ้าใครท่องต่ำคู่ได้ก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ มีช้างก็วาดช้าง ช้างก็ตัวใหญ่มาเริ่มก็เป็นเดินติดดินก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน อันนี้คือหลักการจำนะคะว่าอันไหนคือกลางสูงต่ำ วิธีการของแม่ปอยคือแม่ปอยจะทำนิ้วเป็นแบบนี้ ดูนะ จริงๆมือเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็หันมือแบบนี้ ตรงนี้คือกลางค่ะ แล้วก็สูงต่ำ เด็กก็จะจำอย่างนี้ว่า อ๋อ พอกลางแล้วก็มีสูงแล้วก็มีต่ำใช่ไหมคะ อันนี้ตรงนี้นะ ส่วนรูปมือ มือคืออะไร มือคือการผันเสียงค่ะ ว่านี่คือเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา เหมือนกับเรา อันนี้คือมือซ้ายหรือมือขวา อันนี้แล้วแต่เห็นปะ ถ้านี่มือขวาก็จะเป็นขวา ขวาคว่ำใช่ปะ ถ้าอย่างนี้คืออะไร ซ้ายค่ะ อันนี้คือซ้าย ซ้ายหงาย อันนี้แล้วแต่แต่แม่ปอยจะใช้แบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ เวลาเราทำนะทำแบบนี้ เราก็บอกให้เด็กวางที่มือ วางที่พื้น เพราะอะไร เวลาไปทำข้อสอบแหมจะมาหลั่นล้าหลั่นล้า แบบบางคนก็แบบจะชูแบบชูกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอย่างนี้มันก็สูงไปว่าทำเหมือนดีดเปียโนเลยค่ะ แปะไว้กับพื้นแล้วก็อย่างเงี้ย ตื้อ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 เห็นว่าดูนิ้วดิ พยายามให้อยู่แค่นี้คือเราก็ได้สำรวมกิริยามารยาทนิดนึงโอเคไหมเทคนิคใครเทคนิคคนนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้มือตรงนี้นะ มือวิเศษนะคะ เพราะแทนที่จะใช้มือ ไม่สวยใช้มืออย่างนี้ดีกว่า สวยกว่าอ่ะเรามาดูดูนะ มีคำว่า อันนี้คือ เวลาผันเสียงหรือเวลาดูรูป ไม่ต้องไม่เกี่ยวกับไอ้พวกสูงกลางต่ำเลย ไม่เกี่ยวเลย แต่ มันจะมีรูปอยู่ว่า อันนี้เอาไหมขอโทษ อธิบายวกไปวนมา เสียง เอารูปก่อนดีกว่า รูปคือตา นี่คือรูปตานะ ตาสีเขียวเนี่ย รูปแปลว่า รูปคือรูปร่าง ถูกปะรูปคือสิ่งที่เราเห็น ให้จำคำว่ารูปร่าง เออ ใครไม่รู้หาเทคนิค รูปร่างแปลว่า อุ้ยคนนี้รูปร่างสวยจัง แสดงว่าเราเห็นถูกไหมเห็นแปลว่าอะไร ก็มีไม้เอกไม้โท เห็นป่ะสีเขียวๆไอ้อย่างเงี้ย ไอ้สิ่งที่เราเห็นน่ะ เห็นไม้เอกก็คือรูปเอก เห็นไม้โทก็รูปโท เก็ตป่ะ แต่พอเสียง เสียงแปลว่าเราได้ยินค่ะ ได้ยินผ่านหู แต่ ได้ยินได้แค่ได้ยิน โอเคไหมวิธีการเริ่มต้นจากตารางนี้นะ ง่ายที่สุด ขอเริ่มที่อักษรกลาง เวลาสอนบอกเลยสอนจากอักษรกลางมาก่อน กลางเขาจะเต็มที่เลยค่ะ เต็มเหนียวเลย บอกเขาว่าวิธีการใช่ไหม มันมีตื้อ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 ต่อเต่านี่เสียงต่อเต่านะ ตื้อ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 ก็คือครบเลยทุกเสียงนะ แล้วก็มาเขียนด้วยปออาปา ทุกคนเขียนปออาปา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 ให้หมดนะ ดูนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสีดำใช่ป่ะ ตอนสอนให้เขียนปาให้หมด แล้วก็ใส่ให้ครบทุกช่องเลย ตรงนี้เป็นสามัญใช่ป่ะ พอสามัญเราก็ไม่ต้องเขียน รูปก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา แล้วก็เขียนไป เขียนไปพูดไป เขียนไปพูดไป ทุกคนเข้าใจหมด พอเป็นเสียง เสียงมันก็ได้ไง ปา อ่ะ เรามาเทียบเสียงนะ ใช้มือนะคะ ใช้มือนะ อันนี้บรรทัดนี้นะคะ ที่ที่ที่ชี้อยู่นะ เป็นปา ปา ปาเอกปา ใช่ไหมปาเอกปา ปาโทป้า ปาตรีปา ปาจัตวาป๋า ถูกป่ะ ก็เป็นอะไรคะ ปาป่าป้าปาป่า ได้ใช่ป่ะ พอเป็นกลางได้แล้วเนี่ย ก็กลายเป็นสูง แล้วบอกว่าในโลกนี้ มีแค่เวลาเขียนคำว่าขา มันมีขา ขาข้าให้จำคำนี้เอาไว้ ขา ขาข้าขาก็คือ leg leg ที่แปลว่าขาของคน ข่าคือขิงข่าตะไคร้ตะไคร้มะกรูดมะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโมไชโยโหหิ้ว ข้าคือคำว่าตัวข้า ตัวข้าคือตัวฉัน คือ I คือ I ในภาษาอังกฤษ โอเคป้ามีแค่นี้เอง มีแค่ไม้เอกกับไม้โท แล้วข้างล่างอักษรต่ำ อักษรต่ำที่มีรูปงูก็คือมีแค่สามสามรูปคือสิ่งที่เห็นนะมีสามอย่างเท่านั้นเอง อ้าว แล้วทำไมตะกี้เราไม่เขียนตรงนี้วะ อันนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาทำพร้อมกันก็ได้เพราะว่าตะกี้ลืมเขียน มีแค่นาหน้านานานี่คือ นาคือ field ที่แปลว่า rice paddy field ที่แปลว่าทุ่งนาถูกไหมคะ หน้าแปลว่าอะไรน่าน่ารักน่าเกลียดน้าคือคุณน้าจำนี่คือนาหน้าน้าก็คือมีแค่ไม้เอกกับไม้โทจำแค่นี้ วิธีการจำจำเป็นสามบรรทัดเหมือนเดิม บรรทัดกลางเต็มเหนียว บรรทัดที่ข้างบนข้างล่าง ข้างบนข้างล่าง คือไม้เอกกับไม้โทไม้เอกกับไม้โทจบ จบ พอเสียงเนี่ยคุณครูอาจจะให้ท่องแล้วแต่แม่ปอยไม่มีปัญญา คือท่องไม่เคยได้ ไม่เคยท่องในชีวิต ใช้หลักความเข้าใจแล้วก็เติมเอาเอง โอเคไหมแสดงว่ารูปคือเห็นตัวไหนคือตัวนั้น โอเคป่ะแต่ถ้าเสียงเสียงคือใช้ผันเอาอ่ะเรามาดูพร้อมๆกันอ๋อนี่นี่เช่นขาขาอย่างนี้ใช่ไหมให้พูดคำว่าขาให้เด็กๆพูดนะคะ เด็กๆทุกคนพูดเลยให้อ่านอ่านว่าขา แล้วจำเสียงคำว่าขา ขาเอาไว้ ขา ขาใช่ไหมก็เป็นคาขาค่าขาขาเสียงจัตวา เพราะฉะนั้นเป็นจัตวา get ปะคาอ่านว่าคา เพราะฉะนั้นคาขาเสียงคือเอก ต้อง relax นะ ไม่ใช่ขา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 อะไม่ต้องไม่ต้องให้ relax เป็นตื้อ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 ใครยังท่องไม่ได้ใครท่องเพี้ยนให้พูดคำว่าตื้อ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 ให้พูดอย่างเงี้ยสองครั้ง ตื้อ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 แล้วเขาจะรู้ว่าโทนเสียงมันประมาณไหนค่าอ่านว่าค่าค่าขาค่าตกที่โท เพราะฉะนั้นเป็นโท เพราะฉะนั้นนี่คือรูปรูปสามัญเสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท แล้วแต่ใครท่องได้ท่องค่ะ แม่ปอยไม่เคยท่อง ใช้ใช้นิ้ววิเศษเนี่ยดีที่สุด ต่อไปเสียงต่ำอักษรต่ำใช่ไหมคะ นาหน้านะคำนี้อ่านว่านา เพราะฉะนั้นเป็นเอาใหม่นะ ตื้อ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 ก็เป็นนาหน้าหนาหน้าหนาหนาใช่ปะนาก็เป็นเสียงสามัญอาเขียนนี่ก็เลยแล้วกัน เพราะลืมเขียน อ่านว่าหน้าคือหน้าหนาหน้าเสียงโท เห็นปะจริงๆวิธีการเขียนมันจะต้องมีขีดข้างล่างแต่แต่ตารางท่องอ่ะคือแม่ปอยไม่อยากจะเขียนอะไรให้เยอะเพราะว่าเด็กถ้าที่เขาแบบสับสนก็จะสับสนมากเข้าไปใหญ่อ่านว่านะ นานาหน้านะเป็นตรีเห็นปะแค่นี้เองแต่ถ้าใครอยากจะท่องก็ท่องไปทีนี้มีมีแบบฝึกหัดนะลองทำพร้อมๆกัน แป๊บหนึ่งดูก่อนว่ามันคืออะไรตรงนี้คือเป็นคำว่าดาวโจทย์มีคำว่าดาวมาให้ข้างล่างมีเฉลยนะคะ โจทย์มีดาวมาให้ให้เขียนว่ารูปวรรณยุกต์คืออะไรเสียงวรรณยุกต์คืออะไรอย่างที่บอกรูปคือรูปร่าง รูปคือสิ่งที่เราเห็นดาวเห็นอะไรไม่มีอะไรมันก็คือไม่มีอะไรไงก็คือขีดไปแต่ในโจทย์เนี่ยแม่ปอยไม่รู้ว่าเขาจะให้เขียนเป็นขีดหรือให้เขียนเป็นให้เป็นสัญลักษณ์เป็นหรือเขียนเป็นคำนะคะถ้าเขียนเป็นคำให้เขียนคำว่าสามัญอันนี้เก็ตป่ะเสียงคือเราต้องเสียงแปลว่าเราจะต้องดีดดีดมือโอเคป่ะตื้อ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 ดาวก็ท่องไปสิดาวก็เป็นดาวโอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลยก็เป็นสามัญก็คือเขียนเป็นขีดหนึ่งขีดหรือไม่ก็สามัญแต่ทีเนี้ยมันแบบอันนี้มันเหมือนกันไงมันง่ายไปแม่ปอยเลยทำอีกข้อหนึ่งให้ดูคำว่าสาม สามตรงนี้แม่ปอยไม่ได้บอกเลยนะว่าสามคือสอเสือคืออักษรสูงไม่ต้องเวลาให้เขาให้ทำแบบเนี้ยไม่ต้องดูเลยว่าอักษรอะไรให้ใช้ให้ใช้ตาและใช้หูถูกป่ะให้ใช้ตาให้ใช้ตาและใช้หูสามคือดูนะสามคือสามสามสามเอ้ยขอโทษขอโทษ รูปใช่ไหมรูปคืออะไรมีอะไรอยู่บนหัวเปล่าไม่มีก็คือไม่มีคือสามัญส่วนเป็นอย่างนี้นะสามสามเสียงคืออะไรเสียงคืออะไรสาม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 เป็นจัตวาเพราะฉะนั้นจัตวาคือเครื่องหมายเหมือนบวกใช่ไหมแล้วเราจะต้องมีขีดตรงนี้เพื่อต้องมีขีดขั้นเสมอเพราะให้รู้ว่าเป็นวรรณยุกต์วรรณยุกต์เขาต้องอยู่ข้างบนหัวใครสักคนหนึ่งไงใช่ปะมีคำว่าผึ้งอู่เด็กไม่รู้จักคำว่าอู่ค่ะแต่ออกนะคะอู่คืออู่รถค่ะอู่รถยนต์ค่ะอู่ซ่อมรถร้านเต่าแล้วก็ห้องเขียนให้ได้ลองไปฝึกดูนะคะต่อไปค่ะแผ่นสุดท้ายก็คือว่าเป็นรูปตาราง คุณครูจะให้ช่องพวกนี้มาอันนี้คือศัพท์พื้นฐานที่จะแบบง่ายๆเนาะแล้วเขาให้เขียนรูป รูปวรรณยุกต์แปลว่าเขียนให้มีไม้เอกไม้โทถูกป่ะนี่เข้าใจยังรูปแปลว่าสิ่งที่เห็นเราต้องเขียนไอ้สัญลักษณ์พวกนั้นออกมาให้เราเห็นเช่นคำแรกคือตรงนี้จะมีอะไรคะเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาใช่ไหมเสียงแต่ช้าง ช้าง ถ้าเขียน ถ้าเขียนแบบนี้มันจะยากละเราจะต้องรู้เรื่องเสียงสูงกลางต่ำถูกปะช้างคืออะไรช้างคือชอช้างคืออะไรคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันถูกปะ นี่ไง นี่ไงให้ฉัน เเฮ้ยผิดผิดผิดช้างคือช้างห่อช้างคือช้างห่อคืออักษรต่ำคือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อมันต้องอยู่ตรงต่ำต่ำก็เป็นอะไรคะต่ำก็มีแค่ไม้เอกไม้โทจำได้ปะ จำได้ไหมมันง่ายๆมากเลยถ้าเราท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งได้คือทุกเสียงที่เหลือคือเอกโทเอกโท นะ โอเคปะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งท่องให้ได้สามอันนอกนั้นแค่เอกโทเอกโท เพราะฉะนั้นช้างช้างมันไม่ใช่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่เปล่าไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขียนเลยโชอางอช้างโชอางอช้างโชอางอช้าง แล้วอยู่ที่ เสียง เออว่ะทำผิดแป๊บหนึ่ง ถูกเปล่าวะ ผิดค่ะข้อนี้ทำผิดอ่ะขายหน้าอับอายประชาชีเอาใหม่ เขียนผิดเพราะว่าเขียนมั่วเลยเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ค่ะเสียงคือช้างช่างช้างใช่ไหมต้องเป็นเอาใหม่ชวางอช้างเป็นเนี่ยสามัญโท ตรีสามัญโทตรีเพราะฉะนั้นเป็นสามัญ โท โท ตรีโอ้ยยาก โอ้ยนี่ทำเองก็ยากแล้วเนี่ย เอาใหม่เดี๋ยวไปลบ เข้าใจปะ มันยากนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยว่ามันยากมาก่อน คือปกติใช้ดีดนิ้วไงแต่ถ้าทำตารางอย่างเงี้ยยากคือเอาอย่างนี้นะสมมติเป็นคำว่าช้างใช่ไหมช้างก็ต้องเป็นเป็นอักษรต่ำใช่ปะไม่ใช่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแค่ไม้เอกกับไม้โทเขียนได้ไม้เอกกับไม้โทแต่ไม้เอกกับไม้โทจะไปอยู่ที่เสียงไหนเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านว่าช่างเราต้องอ่านให้ออกก่อนว่าชออางอช้างไม้เอกช่างช่างแล้วช้างช่างช่างเป็นเป็นโทถูกปะแล้วคำว่าช้างคำนี้ทอชาวอางอช้างช้างโทช้างให้เป็นอะไรคะ โอ๊ยมือหายช้างเป็นอะไรคะ ช้างฉางช่างช้างคือเป็นเสียงตรีก็เลยเสียงตรีก็มาอยู่ตรงนี้อ่ะขออีกข้อนึงอุ้ยตายอายมีคำว่าฝาใช่ไหมเป็นแม่ปอยนะเอาอย่างนี้ป่ะเป็นแม่ปอยนะทำอย่างนี้ฝา ฝา ฝาอย่างที่บอกไงฝาคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไหมไม่ใช่ฝาไม่ใช่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งมันเป็นแค่ไม้เอกกับไม้โท ให้เขียนข้างนอกกระดาษแบบนี้แต่แล้วทีนี้เราจะรู้ว่าตรงไหนไว้ตรงไหน ชา ช้างอาช้างถูกอาช้างถูกโอ้ยตกใจคราวนี้อ่านว่าฝาใช่ไหมฝาก็คือ ฝา ฝาก็คือฟาฝาฟ้าฟ้าฝาจัตวาค่ะเพราะฉะนั้นจัตวาก็ไปตรงนี้ ฝาเก็ตปะแต่นี่อ่านว่า ฝาฝาคือฝาไฟแดง ฝาไฟแดงฝาคือฟาฝาไม่เสียงเอกเอกเพราะฉะนั้นหาเอกเอกใส่เอกอย่างนี้ค่ะ ได้ใช่ไหม อันนี้อ่านว่าฝ้าค่ะ หน้าเป็นฝ้า หน้าไม่สวยเลย มีอะไรเป็นแต้มๆดวงดวงฝ้า อ่านฝ้าคือฟาฝาฝ้า โทค่ะ เพราะฉะนั้นหาโท โทแล้วใส่ไม่โท เก็ตปะวิธีการทำทำแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายที่สุดเนาะ ถ้าเรามัวมัวแบบเพ่งเล็งกับไอ้พวกตารางนะ ไม่ไหวอะไม่ไหวอะโอเค เดี๋ยวลองไปทำดู เดี๋ยวแม่ปอยจะไปแก้กระดาษให้ แล้วเดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ ถ้าทำอันนี้ได้ก็สอบได้ค่ะทำได้ตรงนี้นะทำได้จนถึงป หนึ่งป สองป สามมาเลยค่ะ หนูจะเก่งตลอดเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยากค่ะ ยากจริงๆนะคะ